สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ พอดีว่าหญิงจะทำคลิปแนะนำตัวสมัคร DJ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันคอนเซปต์ว่าไงอะหน้าใสหน้าเด็กอะไรเงี้ยเขารับถึงอายุ 35 เลยนะ B-ing อะไรเงี้ยค่ะ ก็อายุยังไม่ถึงแต่อยากสมัครไง ก็เฮ้ยต้องแอปแววนิดนึงแล้วล่ะ ตอนนี้เราก็ต้องมาดู อันนี้หญิงแค่รองพื้น ไม่ใช่รองพื้น เป็นแค่ BB นะคะ เอามาดูก่อนดีกว่าว่าทำผมทรงไหนดี ที่แบบดูแล้วมันไม่แก่ เราต้องพยายามนิดนึง ก็ลองดู เด็กๆเขาจะชอบมาสูงๆใช่ไหมคะ เราก็ลองดู อันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่ได้ม้วนไม่ได้อะไร วันนี้จัดเต็ม กะว่าผู้จัดนี่มาเห็นนะ เอ้า หนังยางขาด เอาใหม่ ไม่ให้ พอไปสมัครปุ๊บ หนังยางขาดปุ๊บ อาย นี่ ผมงอก <laughs> ไม่ให้ เอาให้เถิกๆไปก่อน ไม่ต้องกลัว เนี่ยค่ะ แล้วก็ดึงให้มันบานๆนิดนึง ยีๆนิดนึง มันต้องฟูๆออกแนวสไตล์เด็ก เด็กติงตอ ไม่ใช่ เด็กเกาหลี เอ้ย เด็กญี่ปุ่นสิ แต่ตรงนี้มันจะแบบเฮ้ยโล่งเตียนไปไม่สวย เราก็มีเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมแล้ว อุปกรณ์แอป ดูก่อนนะว่าสีมันเข้ากับผมตัวเองหรือเปล่า อันนี้ของเรามันคล้ายๆ พอดีเพิ่งไปย้อมผมมา มาดูเทียบจากตรงด้านบนน่าจะโอเคกว่านะคะ ด้านหลังนี้จะเป็นกิฟนะ อันนี้เป็นหน้าหมา ก็เสียบลงไปนะคะ แล้วก็ติด เอ้ย จริงๆมีน้องบอกว่าอยากให้ทำรีวิวแต่งหน้าแบบไปมหาลัย ก็อันนี้แหละ ได้ละ พอพี่ก็พยายามเต็มที่ละ กิฟติดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวลองมาดูก่อน หน้าม้า หน้าม้า จริงๆก็อยากตัดหน้าม้าอยู่แต่เสียดาย เลยลองอันนี้ดู โอเค เสร็จแล้วก็หวีๆนิดนึง หวีเวิร์ม ให้มันเรียบตรงหน่อย เข้ากับผม ก็ดึงผมข้างๆลงมานิดนึง ไอ้ยา <laughs> ของหล่น ก็จัดหน้ามาให้ดูดีอยากจริงๆตัวนี้อยากให้แบบว่ามันต่ำมันสูงนี่ก็คือปรับได้เหมือนกันนะคะ หน้ามาหน้ามา เดี๋ยวหน้ามาแตก โอเค พอได้พอได้ เพิ่มความ ติงตองเข้าไปหน่อยก็ติดกิฟ กิฟเสือ คราวนี้ผู้จัดก็จะไม่รับหญิงเข้าไปเป็น DJ เลย โอเค เดี๋ยวลองมาดูแต่งหน้าต่อนะคะขอบคุณค่ะ